คนไข้มาด้วยอาการปวดไหล่เรื้อรังนะครับตำแหน่งที่เจ็บเนี่ยครับไอ้ปุ่มนี้เนี่ยก็คือปุ่มของตัว coracoid process นะครับคนไข้จะเจ็บตามแนวนี้นะครับก็คือเป็นตามแนวของตัว short head of bicep tendon นะครับนอกจากนี้เนี่ยอีกแนวหนึ่งที่คนไข้เจ็บคือตรงช่วงนี้อันนี้คือเรียกว่าอันนี้เนี่ยแนวของตัว long head of bicep tendon คนไข้จะมีปวดอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งตรงกับตำแหน่งของตัว lesser tuberosity นะครับก็คือเป็นที่เกาะของตัว เอ็น อันหนึ่งที่มีชื่อเรียกว่า subscapularis ก็เจ็บตามนี้ตามแนวนี้ด้วยนะครับอันนี้ผมทำอัลตราซาวด์แล้วเนี่ยนะครับพบว่ามีการอักเสบของตัว เอ็น อันนี้นะครับก็คือตรงบริเวณของตัว short head of bicep tendon แต่ว่าไอตัว subscapularis เนี่ยมันอยู่ปกติเพียงแต่ว่าอันเนี้ยมันไปพาดอยู่ตรงบนตัว เอ็น ของตัว subscapularis นะครับทำให้คนไข้มีก็คือเจ็บทั้งแนวนี้ด้วยแล้วก็แนวนี้ด้วยทีนี้ก็จะทำการวางแผนโดยการ จะรักษาด้วยการฉีดยานะครับ ก่อนที่จะฉีดยาเนี่ยเดี๋ยวจะสอนแนวนวดรักษาก่อนนะครับสำหรับ FC ที่เป็นแพทย์แผนไทยนะครับ อันแรกนะครับก็คือเราอาจจะต้องกดตามกดส่งเลือดนะครับก็คือตรงตามแนวของตัว เอ็น นะครับคือตัว bicep เนี่ยมันเป็นกล้ามเนื้ออันหนึ่งปื๊ดอยู่ตรงนี้แล้วก็เขาก็จะแบบมีตรงจังหวะที่เขาขึ้นมาเกาะที่ตรงบริเวณหัวไหล่เนี่ยเขาก็จะมีอยู่2ขาขาแรกก็คือขาสั้นนะก็คือตัว short head of bicep นะครับก็จะมาเกาะตรงนี้แล้วก็อีกอันนึงก็เป็นขายาวเพราะฉะนั้นคือเวลาที่เรานวดเนี่ยคือนอกจากที่เรานวดตามแนวของกล้ามเนื้อก็คือเราต้องนวดตามแนวของตัว short head of bicep นะครับแล้วก็ตรงอีกอันหนึ่งก็คือตรงบริเวณตัวส่วนของตัว long head of bicep tendon ด้วยก็คือนวดตามแนวของกล้ามเนื้อนะครับและนอกจากนี้ก็คืออาจจะทำการรักษาในการนวดกดจุดสัญญาณที่หัวไหล่นะครับเพื่อส่งเลือดเข้าไปเลี้ยงตรงบริเวณพวกเอ็นของหัวไหล่ นอกจากนี้แล้วนะครับอีกอันนึงที่เราจะต้องจัดการนะก็คือไอตัวจุดเกาะของเอ็นเนี่ยไอตัวของ bicep เนี่ยมันเกาะที่ตัวแผ่นของส่วนกระดูกของตัว ไอตัวกระดูก scapula นะครับเพราะนั้นก็คือเราต้องนวดเลาะขอบของตัวสะบักด้วยนะครับแล้วก็พร้อมกับทำการ โยกนะครับก็คือเหมือนจัดไอตัวสะบักให้เข้าที่นะครับวิธีการนะครับก็คือให้คนไข้ยกแขนแล้วเราก็ออกแรงกดที่บริเวณตัวกระดูกสะบักนะครับทำเพื่อที่จะทำให้เหมือนกับว่าช่วยให้ตัวกระดูกสะบักเนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวหรือว่ามีการเข้าให้มันเข้าที่ไปเพราะว่าถ้าเกิดในกลุ่มของคนไข้ที่มีอาการเจ็บกล้ามเนื้อมันนี้เนี่ยจะเกิดเราจะมักจะตรวจเจอว่ามีการแบบกระดกขึ้นมานะครับกระเดิดขึ้นมาของตัวกระดูกสะบักด้วยนะครับอันนี้คือเป็นแนวนวดที่สำคัญ2จุดนะจุดแรกก็คือนวดตามแนวเอ็นเลยแล้วก็อีกจุดที่2ก็คือนวดตามแนวของขอบกระดูกสะบักครับเดี๋ยวเรามาดูการฉีดยากันครับ คนไข้มาด้วยปวดหัวไหล่นะครับ ตรวจร่างกายเจอว่ามีกดจุดกดเจ็บตรงช่วงบริเวณแถวแถว coracoid process นะครับ อันนี้ก็คือน่าจะเป็นตำแหน่งของตัว short head of bicep tendon ครับ ใช้อัลตราซาวด์สแกนดูนะครับ ตรวจอัลตราซาวด์นะครับ เจอว่าเป็นการอักเสบของตัวตรงบริเวณตรงนี้ก็คือเป็น short head of bicep tendon ที่มันเกาะใกล้ๆกับตรงบริเวณ subscapularis ซึ่งอยู่ข้างบนเส้นนี้นะครับ เวลากดเนี่ยก็ทำคนไข้ก็จะเจ็บทั้งสองแนว เดี๋ยวทำการรักษาด้วยการฉีดยานะครับ ฉีดยาจ้ะ ย้ายเข็มไปที่ตำแหน่งที่เราต้องการแล้วนะครับเดินยา ร้าวๆหน่อยครับ หลังฉีดนะครับ ยกแขน เดี๋ยวลองยกแขนดูนะครับ เจ็บไหม เจ็บน้อยลงน้อยลงกว่าตอนแรกนะครับ โอเค